ความกล้าหาญที่ไม่มีใครเทียบได้ สู่ความเศร้าที่เขานั้นถูกบดขยี้จากวันนั้นจนถึงวันนี้ เขาก็ได้กลับมาอีกครั้งแล้วครับทุกคน เอาเลยครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยครับ ยินดีต้อนรับการกลับมาของพี่ Cameraman Puncher ของเรานะครับ หรือว่าพี่คิริโตะของเรานั่นเองครับ บอกเลยครับว่าการกลับมาของเขารอบนี้นั้นโคตรเท่เลยครับทุกคน และเท่คนเดียวยังไม่พอนะครับ ยังมีเพื่อน Black Speakerman ของเรานั้น มาเท่อีกคนด้วยครับ ต้องบอกเลยครับว่า EP นี้สุดจัดจริงๆครับกับฝ่ายพันธมิตรของเรานะครับ บอกเลยว่าจัดเต็มครับ ยกทัพกันมายกใหญ่นะฮะ และเรื่องราวในวันนี้ครับต้องบอกเพื่อนๆเลยนะครับว่าเข้มข้นมากๆ ด้วยความยาวของวิดีโอ full screen นั้น 1 นาทีกับอีก 55 วิเลยครับ เต็มอิ่มทุกฉากครับบอกเลย ถึงแม้ว่าจะมีฉากที่สูญเสียอยู่บ้างนะครับ แต่ก็มีฉากที่สร้างความมันและก็ความประทับใจไม่น้อยเลยนะครับ รวมไปถึงมุกกวนๆของ Cameraman ด้วยนะฮะสำหรับเรื่องราวในวันนี้นะครับจะเป็นยังไงกันบ้างครับ แล้วพี่คิริโตะเรานั้นจะกลับมาพร้อมกับอะไรบ้างนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะ พร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ ฉากแรกของเรานั้นนะครับ เราก็จะได้เห็น point of view ของเรานะครับ เปิดตัวมาก็กระหน่ำปืนใส่กับพวก Skibidi Toilet นั้นยับเลยนะครับ เผยเห็นถึงความดุเดือดของสงครามใน EP นี้มากๆเลยนะครับ ซึ่งตากล้องของเรานั้นก็ได้เก็บ kill ไปทั้งหมด 3 kill ด้วยกันครับ บอกเลยว่าเปิดตัวมาตอนแรกนั้นก็เข้มข้นเลยครับ เพราะว่านานๆทีนั้นตากล้องเรานั้นจะมี moment จัดการกับพวก Skibidi Toilet นั่นเองนะฮะ และต่อมาครับตากล้องเรานั้นก็ได้ถูกเฮลิคอปเตอร์ Skibidi Toilet นั้นปล่อย missile เข้ามาใส่ทันทีครับ บอกเลยว่าแทบช็อกครับ เกือบไม่ได้ดูต่อเลยซีรีส์นี้ ซึ่งตอนแรกผมเห็นนะครับ ผมคิดว่าตากล้องเรานั้นจะไปหวันซะแล้วนะครับ ซึ่งปกติแล้วนะครับตากล้องของเรานั้นส่วนใหญ่จะเป็นคิวสุดท้ายของซีรีส์เสมอนะครับเหมือนในหลาย ๆ EP นะฮะ ซึ่งเหตุผลหลักๆที่เขาไม่ตายนั้นนะครับ ผมก็คิดว่ากระสุน missile นั้นนะครับ น่าจะโดนป้อมที่เขานั้นเอาไว้ยิงตั้งแต่ฉากแรกก็เป็นไปได้นะครับ เพราะปืนที่เขานั้นยิงพวก Skibidi Toilet ตอนแรกนั้น น่าจะเป็นปืนที่ติดอยู่ข้างหลังกำแพงนี้นะครับ สังเกตดีๆนะครับ เราจะเห็นซากโถส้วม Skibidi Toilet เกลื่อนบริเวณพื้นที่รบเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายพันธมิตรเราหรือว่าฝ่าย Skibidi Toilet นะครับ และที่สำคัญนะครับสถานที่นี้เราก็จะได้เห็นหัวกล้อง Cameraman นั้นติดอยู่ที่นี่อีกด้วยครับ ซึ่งก็สันนิษฐานว่าที่นี่นั้นอาจจะเป็นสถานที่แคมป์ของฝ่ายพันธมิตรของเราก็เป็นได้ครับ แล้วหลังจากที่ Point of View เรานั้นเจอ missile เข้าไปเต็มๆนะครับ อาการของตากล้องเราก็เกิดอาการมึนๆงงๆครับ แล้วเราก็จะได้เห็นเพื่อน Cameraman ครับ อีกคนนึงนะครับที่กำลังวิ่งหนีตายอยู่นะครับ ซึ่งก็ถูก Skibidi Toilet ตัวนั้นพุ่งเข้ามาจัดการไปครับ พร้อมกับเด็ดหัวของเขาไว้เป็นที่เรียบร้อยครับ แล้วก็ได้ item ไปเลยครับ1ชิ้น นั่นก็คือหัวของ Cameraman คนนี้ครับ แล้วตากล้องเราก็เกือบโดนเหมือนกันครับ แต่โชคดีครับที่มีเพื่อน Cameraman อีกคนนั้นเอาปืน Paralyzer มายิง stun เอาไว้ได้นะฮะ ไม่งั้นนะครับอาจจะโดนลูกหลงไปอีกคนก็ได้ครับ จากนั้นเราก็จะได้เห็นฮีโร่สุดเท่อีกตัวครับ ที่เดินมาพร้อมกับใบมีดในมือของเขานะครับสำหรับตัวละครนี้ก็คือ Black Speakerman ครับ ที่เขานั้นได้เปิดตัวมาครั้งแรกใน EP ที่ 24 ครับ ที่เปิดตัวมาพร้อมกับเพื่อนชาว Speakerman นั่นเองฮะ และการเปิดตัวของเขาในตอนนั้นนะครับก็ไม่ได้โชว์ความสามารถอะไรนะครับ นอกจากการเต้นอย่างเดียวเท่านั้น สำหรับ EP นี้นะครับเขาก็มาพร้อมกับ Jetpack แล้วก็มีมีด 2 เล่มนะครับ ซึ่งชุดยูนิฟอร์มของเขานั้นนะครับบอกเลยว่าไม่ต้องไปแต่งเติมอะไรให้มันดูเท่ไปมากกว่านี้นะครับ เพราะว่าเขานั้นดูเท่ตั้งแต่ EP ที่ 24 แล้วนะฮะ จากนั้นเขาก็ได้ใช้ Jetpack อันนั้นนะครับพุ่งเข้าไปหา Skibidi Toilet ตัวนี้นะครับพร้อมกับเอามีดในมือนั้นจิ้มเข้าไปที่หัวหนึ่งทีครับแล้วเจ้า Skibidi Toilet นั้นก็ตุยไปนั่นเองนะฮะและจากนั้นครับ Black Speakerman เราก็ได้มองมาที่ Cameraman Point of View นะครับที่โดนสอยร่วงไปก่อนหน้านั้นนะฮะซึ่งเขายังไม่ได้ลุกขึ้นมาเลยนะครับซึ่ง Point of View เรานั้นก็คิดว่าจะถูกช่วยดึงมือลุกขึ้นเหมือนทุกๆ ครั้งนะครับซึ่งทุกๆ ครั้งที่ Speakerman นั้นปรากฏตัวเข้ามาช่วย Cameraman นั้นนะครับเราจะเห็นได้ว่าเขาจะดึงมือช่วยตากล้อง Cameraman ของเราเสมอนะครับซึ่งเราจะเห็นได้ใน EP ที่ 24 นะครับแล้วก็ใน EP ที่ 61 นั่นเองฮะแต่บอกเลยครับว่ารอบนี้ Black Speakerman ของเรานั้นไม่ได้ช่วยเลยครับอารมณ์หยิ่งมาเต็มครับแล้วเขาก็ได้ปล่อยให้ Cameraman Point of View เรานั้นลุกขึ้นมาเองครับซึ่งเหตุผลที่ไม่ช่วยนี้นะครับมันก็มีหลายเหตุผลครับซึ่งผมก็อยากให้เพื่อนๆนั้นใส่ moment ในฉากนี้ให้ผมหน่อยนะครับผมอยากรู้ว่าเพื่อนๆนั้นมี moment ในฉากนี้ยังไงกันบ้างครับอย่างเช่นเฮ้ยเพื่อนช่วยหน่อยดิไม่เว้ยกูมีมีดถืออยู่ในมือช่วยตัวเองดิอะไรประมาณนี้ เอ๊ะหรือว่าผมพูดแทนใจเพื่อนๆไปแล้วต่อมาครับเราก็จะได้เห็นรถถังของ Cameraman รุ่นใหม่ที่เรานั้นยังไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนครับพร้อมกับอาวุธ Cameraman นั้นนะครับสามารถไปนั่งประจำการได้ทั้งหมด 4 คนเลยครับบรรจุคนได้อย่างเยอะครับแล้วรถคันนี้นะครับก็ขับไปที่หน้าฐานยังไม่ถึง 5 วิเลยครับก็โดน Last Mutant Skibidi Toilet นั้นพุ่งเข้ามาใส่ก่อนเลยครับเรียกได้ว่าเทกระจาดกันเลยครับจนทำให้พวก Cameraman พวกนั้นนั้นกระเด็นออกจากรถทันทีครับแล้วเจ้า Skibidi Toilet ตัวนี้ก็ได้จับรถคันนี้ขว้างทิ้งไปครับแล้วจากนั้นเขาก็ได้ยืนทำหน้ามาดเข้มนะครับก่อนที่จู่ๆนั้นพวกมันจะโดนพระเอกของเรานั้นพุ่งเข้ามาจัดการครับแล้วลูกสมุนของเขานั้นก็ไปก่อนเลยนะฮะก่อนที่เจ้า Mutant Skibidi Toilet นั้นจะโดนเล่นงานครับถึงแม้ว่าตัวของมันนั้นจะถูกอัปเกรดมาใหม่ด้วยการมี jetpack นะครับแต่มันก็ไม่สามารถที่จะต่อสู้กับพระเอกของเราได้นะครับเพราะว่าเขามาด้วยความเร็วเหนือเสียงนั่นเองครับถึงแม้ว่าจะจัดการไม่ได้ภายในครั้งเดียวนะครับแต่เขานั้นก็สร้างความวุ่นวายความปั่นป่วนเอาเรื่องอยู่เหมือนกันครับบอกเลยว่าโคตรมันโคตรสะใจครับฉากนี้แถมตบท้ายนั้นนะครับเขาก็ได้พุ่งเข้าใส่ที่ใบหน้าของเจ้า Mutant Skibidi Toilet ตัวนี้เต็มๆเลยครับและพระเอกคนนี้นั้นก็คือพี่คิริโตะของเรานั่นเองครับที่เขานั้นได้อัปเกรดอาวุธของเขามาใหม่นะครับด้วยเทคโนโลยีของเจ้ากิส Skibidi Toilet นะครับแสดงว่า EP ที่ 54 นั้นเจ้ากิจ Skibidi Toilet ถูกจัดการไปนะครับเขาก็ได้เอาโถส้วมที่มีเทคโนโลยีนั้นมาอัปเกรดแล้วก็ใส่อุปกรณ์เพิ่มใหม่นะครับเพื่อให้ยังคงความเป็นพี่คิริโตะของเราอยู่นั่นเองนะครับนั่นก็คือไม้ดูดส้วมครับซึ่งตอนแรกนั้นผมก็คิดว่าพี่คิริโตะของเรานั้นพิการไปแล้วนะครับเพราะใน EP ที่ 57 Part 2 นั้นเราก็จะได้เห็นพี่เขานั้นถูก titan Speakerman นั้นที่ยังโดนปรสิตคุมร่างอยู่นะครับขยี้จนขาของเขานั้น เหลือแต่กระดูกนั่นเองครับแต่สุดท้ายนะครับเขาก็ได้ถูกซ่อมแซมกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้อย่างปกตินะฮะและหลังจากนั้นนะครับพอพี่เขามาถึงปุ๊บนะครับเขาก็ได้โดนเพื่อน cameraman คนนี้นั้นหัวเราะเยาะเย้ยใส่ก่อนเลยครับประมาณว่าไอ้ขาด้วนเอ้ยก่อนที่มันจะโดนพี่คิริโตะของเรานั้นเอาไม้จุบหน้าไปหนึ่งทีนะฮะแล้วพี่คิริโตะเรานั้นก็ได้ลุกขึ้นมาพร้อมกับขาสองข้างไม่พอนะครับแล้วเขาก็ได้โชว์นิ้วกลางให้ไปอีกหนึ่งทีครับโทษฐานหัวเราะเยาะเย้ยนะฮะและเพื่อน cameraman Point of View เราก็ได้กดไลค์ให้ไปหนึ่งทีครับจนทำให้พี่คิริโตะของเรานั้นใจเย็นลงนะฮะแล้วก็สลับโหมดจากนิ้วกลางมาเป็นนิ้วโป้งแทนนั่นเองนะครับส่วน cameraman ที่หัวเราะกวนโอ้ยพี่คิริโตะของเรานั้นนะครับก็คือ cameraman ที่เขานั้นเคยปรากฏตัวหลาย EP มากๆครับใน EP ที่ 50 ครับเราก็จะได้เห็นเขาช่วงท้าย EP นะฮะที่มากดไลค์ให้กับ titan Cameraman ของเราครับใน EP ที่ 55 นั้นนะครับเราก็จะได้เห็นเขามาร่วมเดินขบวนกับแก๊งเขาด้วยครับและใน EP ที่ 56 นั้นนะครับเราก็จะได้เห็นเขาวิ่งตูดติดไฟมาครับส่วนใน EP ที่ 57 part 1 นั้นเขาก็ยังรอดมาได้ไงไม่รู้นะครับแต่ที่เรารู้นั้นเขาไปอยู่บนตึกกับแก๊งเพื่อนพวกนี้แล้วนะครับและต่อเนื่องกันครับใน EP ที่ 57 part 2 นั้นเราก็จะได้เห็นเขาโผล่มาแวบหนึ่งครับที่มุมตึกนั่นเองนะฮะพร้อมกับปืนที่ยิงใส่กับเจ้า G-Man Skibidi Toilet นะครับแล้วส่วนใน EP ที่ 61 ของเรานะครับซึ่ง EP นี้นะครับเขาก็มาแบบมีบทบาทด้วยนะครับซึ่งเขาจะได้รับบทเป็นตากล้อง Point of View ของเรานะครับซึ่งสังเกตจากแขนเสื้อของเขานั่นเองนะครับบอกเลยว่า Cameraman คนนี้นั้นก็เริ่มมีบทบาทในซีรีส์นี้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับอนาคตอาจจะมีอะไรเด็ดๆกับ Cameraman คนนี้ก็เป็นได้ครับกลับมาต่อกับเรื่องราวของเรานะครับแล้วจากนั้นนะครับไอ้เจ้า Mutant Skibidi Toilet ที่โดนพี่คิริโตะของเรานั้นเล่นงานไปสน่วมก่อนหน้านั้นนะครับจนตานั้นแทบจะลืมไม่ขึ้นเลยครับหรืออาจจะบอดไปแล้วก็เป็นได้นะแถมใบหน้านั้นก็ดูยับยุยี่ครับก่อนที่มันจะโดน Large Speakerman ของเรานั้นปล่อยพลังคลื่นเสียงใส่นะครับเพราะว่าหูฟังของมันนั้นได้หลุดไปแล้วนั่นเองครับก่อนที่มันจะโดนเอามีดจ้วงไปที่หน้าหนึ่งทีครับแล้วมันก็ได้ตุยไปนะฮะซึ่งฉากนี้ก็ทำให้เรานึกถึงใน EP ที่ 37 ครับ เพราะเจ้า Mutant Skibidi Toilet ก็โดนแบบนี้เหมือนกันครับ ไม่รู้ว่าเป็นคู่แค้นกันหรือเปล่านะ และใน EP ที่ 37 นั้นนะครับ เราก็จะได้เห็น Large Speakerman ของเรานั้นมีมีดเหมือนใน EP ที่ 63 นี้อีกด้วยครับ แสดงว่า Large Speakerman ของเรานั้นนะครับมีของดีครับ แต่น่าเสียดายครับที่เขานั้นบทบาทน้อยนะฮะหรือนี่อาจจะเป็นการแจ้งเกิดของ Large Speakerman ของเราอีกครั้งก็เป็นไปได้นะครับ ต่อมาครับเราก็จะได้เห็นเครื่องบินทิ้งระเบิดนะฮะที่เปิดตัวมาจาก EP ก่อนหน้านั้นนะครับก็คือ EP ที่ 62 นะฮะได้บินเข้ามาทางนี้ด้วยครับแต่มันก็โดนสอยร่วงไปก่อนครับแล้วจากนั้นนะครับเราก็จะได้เห็นกองทัพของฝ่ายพันธมิตรเรามากันเต็มไปหมดเลยนะครับซึ่งจะมีพาหนะที่หลายๆคนนั้นอาจจะลืมไปแล้วก็ได้นะครับซึ่งเขาก็ได้กลับมาอีกครั้งด้วยนะฮะนั่นก็คือยานของ Cameraman Dropship ครับที่รอบนี้เขาได้เปิดตัวกลับมาอีกครั้งครับก่อนที่ฉากของเรานั้นจะถูกตัดจบไปนั่นเองนะฮะสำหรับ EP นี้นะครับผมก็จะสรุปในเรื่องของสถานที่ไปด้วยเลยแล้วกันนะครับเรื่องราวนั้นก็สานต่อจาก EP ที่แล้วเลยนะฮะเป็นเมืองและสถานที่แห่งเดียวกันครับที่อยู่คนละจุดแค่นั้นเองนะครับถ้าสังเกตจากที่เครื่องบิน bomber ทิ้งระเบิดมาก่อนนั้นนะครับแล้วเครื่องบินนั้นก็ได้บินมาทางสถานที่แห่งนี้นะครับก่อนที่มันจะโดนสอยไปนั้นก็ทำให้เรารู้ครับว่าสถานที่นั้น ก็อาจจะอยู่พื้นที่แห่งเดียวกันนั่นเองครับ และสิ่งที่ผมสงสัยอีกอย่างหนึ่งนะครับว่า Large Speakerman คนนี้นั้นเจ็บตัวมาจากไหนนะครับ เพราะว่าในฉากเราจะไม่ได้เห็น Large Speakerman คนนี้นั้นได้ต่อสู้อะไรเลยนะครับ นอกจากเขามาถึงปุ๊บเขาก็เอามีดนั้นเฉาะไปที่หน้าของ Mutant Skibidi Toilet นะครับ หรืออาจจะมาจากสถานที่ใน EP ที่ 62 ก็เป็นไปได้ครับ ส่วนสถานที่นี้นะครับก็คือสถานที่แคมป์อีกที่หนึ่งของ Cameraman ครับ ก็ประมาณนี้ครับกับเรื่องราวของเราในตอนที่ 63 นะครับ บอกเลยว่าสนุกเร้าใจสุดๆครับ แล้วก็ดีใจมากๆด้วยนะครับที่ EP นี้พี่คิริโตะของเรานั้นได้กลับมาอีกครั้งนะฮะ ก็สำหรับวันนี้ครับผมก็ต้องขอลาทุกคนด้วยเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีทุกคนครับ